อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าวันนี้วันหยุดเนาะเอาแวะมาดูลำนี้ก่อนเนาะนะครับมาดูลำเล็กมาดูทดสอบลำเล็กก่อนลำใหญ่นี่ยังไม่ได้ไปดูเลย อ่านะครับ ก็ช่วงนี้ลมแรงนะครับแต่ได้ข่าวว่าลมจะเบา ก็เลยน่าจะเข้ามาเตรียมของบางส่วนส่วนวันนี้ก็เข้ามาวัดท้องเรือ จะทำการเจาะท้องเรือเพิ่ม นะครับก็คือจะมีหัวหนึ่งกิโลเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ มันมีหลายรหัสนะครับบางทีผมก็อยากให้รู้ให้สุดให้รู้ให้ชัดว่า ความเหมาะสม ในรหัสต่างๆแบบไหน ที่เหมาะกับประเภทงานไหนนะครับในเรือก็เลยใช้หัวกิโลผมมีหลายรหัสหลายหัวมากเนาะ เพื่อจะหาข้อมูลสรุป ที่ดีที่สุดอ่าที่ที่สุด หัวกิโลดีไหมแต่ทุกตัวดีหมดนะแต่ว่าจะดีใช้ทางไหนจะดีความลึกไหนจะดีเกมไหนตรงนี้สำคัญผมก็เลยพยายามหาข้อมูลหาข้อมูล ก็หาจาก เน็ตอย่างเดียวมันไม่เพียงพอในส่วนตัวของผมเนาะผมก็ทำการ ลงของและก็ทางโรงงานและก็บริษัท ช่วยเรื่องของการหัวไอมามามาเพิ่มอีกซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อกลางปีผมก็เลยลงอีกทีนึงคือทางโรงงานเอมาแล้วก็ทางของซิมราดก็จัดการเรื่องของจอและหัวมาให้นะครับโดยความ การดำเนินการจากบริษัทเอโคมารีนนะครับรอบนี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีกทีนึงนะครับก็จะมีหัวนะครับเป็นหัวสแตนเลสนะเป็นแบบสแตนเลสเจาะท้อง หนึ่งกิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เป็นแบบทองเหลืองเจาะท้อง หนึ่งกิโลวัตต์นะครับก็เลยต้องมาวัดองศาท้องนะครับอีกทีหนึ่งว่า จุดไหน นะครับได้น่าจะดีที่สุดของเรือนะครับเพราะว่ารายละเอียดหนึ่งในการวัดองศาต่างๆมีผลต่อการนำเสนอภาพต่างๆทั้งหมดนะครับยิ่งความลึกเยอะองศาในการติดตั้งนะครับ ยิ่งลึก ถ้าเกิดเราติดตั้งไม่ได้ศูนย์จริงๆปั๊บไม่ได้องศาจริงๆปั๊บการผิดพลาดมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยนะครับข้างบนสมมติข้างบนนะครับมันพลาดอยู่ที่ สมมตินะครับหนึ่งองศา ในน้ำห้าเมตรมันอาจดูไม่ออกน้ำสิบเมตรอาจดูไม่ออกแต่ถ้าน้ำร้อยน้ำสองร้อยเมตร มันจะมีบทมันจะมีผลเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะมีข้อแตกต่าง ในการจับภาพนะครับบางทีถ้าเกิดเราตั้งเอียงนะครับเอียงสมมติเอียงตามภาพนี้ มันก็จะยิงออกข้างไปออกไปเรื่อยออกไปเรื่อย สังเกตความลึกที่ผิดเพี้ยนนะครับแล้วก็การจับเชื้อ ที่ไม่ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการหย่อนเหยื่อลงไปก็สำคัญตรงนี้เนาะผมก็เลยพยายามเตรียมข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็ได้การอนุเคราะห์จากของ ที่ไว้เรือของ Shadow นะครับของนาเล็กนะครับ เรื่องของเรดาร์ผมก็จะมีเป้าจะแต่ลองดูเรื่องของคือเรดาร์แบบโดมมันดีไหมมันก็ดีสุดแล้วในระบบโดมผมก็จะมีตัวที่ดีสุดในแบบโดมอยู่ทั้งสองสองโดมนะครับ แต่แต่ผมเห็นเรื่องของเรดาร์วันก่อนที่ผมติดตั้งไปให้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งผมให้ข้อมูลในการติดตั้งไปหนึ่งลำเป็นแบบก้าน แบบก้านมันจะแรงกว่าแต่ตอนนี้ปัญหาหนึ่งผมจะเอาออกตัว Simrad เป็นก้านมาลงแต่ ด้วยน้ำหนักกับขนาดเรือน้ำหนักของเรดาร์ก้านมันมีน้ำหนักเยอะนะครับกลัวเรือจะโคลงแล้วก็เวลากระแทกขึ้นกลัวหลังคาตัวนี้ไม่ไหวเนาะ ถึงมีจะถึงแม้จะมีการค้ำบาร์มาแล้วก็ตามนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราลองดูแต่ตอนนี้ใจโครงการนะผมจะขยับเรือขยับไซส์เรืออยู่แล้ว เพื่อจะลงเป็นเรดาร์แบบก้านหมุนนะ open array แต่ทีนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากทางญาติใช้อีกลำหนึ่งก็เลย เลยต้องชะงักกับโครงการนี้ไปก่อนนะครับ แต่อาจจะเอาก้านหมุนตัวนี้ไปลงของเรืออ่าลำอีกลำเรือทดสอบอีกลำหนึ่งที่ว่าญาติอนุเคราะห์ให้ทำข้อมูลอยู่เนาะแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งในในปีหน้าเนาะแต่แต่โปรเจกต์ที่ผมเลยลงว่าจะต่อเรืออลูมิเนียม น่าจะต้องหยุดเบรกไว้เอาไว้เฉพาะลำนี้เพราะว่าตอนนี้มันออกเป็นเรือทดสอบมาเป็นลำที่สองแล้วนะครับเป็นเรือไซส์สี่สิบกว่าฟุตเนาะที่ที่ผมลงข้อมูลก่อนหน้านี้ แต่ตอนนั้นก็จะมีหัว สองกิโลวัตต์อยู่สองหัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นเรดาร์ของการ์มินนะครับแล้วก็จอ Simrad ครับก็พยายามทำข้อมูลให้ตอบโจทย์ในการใช้งานของแต่ละท่านให้ได้มากที่สุดเนาะ ครับลำนี้ก็เป็นลำที่ห้าแล้วลำที่หกลำที่หกของญาติผมจอดอยู่ที่มารีนาภูเก็ตนะครับ ก็จะมีลูกพี่ลูกน้องดูแลอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลมอากาศได้เดี๋ยวก็จะออกกันต่อเนาะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยที่สุดสวัสดีครับ Bw Phuket ครับผม สวัสดีครับ Bw Phuket ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะก็ลำนี้ก็อีกลำหนึ่งนะครับ ชื่อเชชื่อรัฟริทเทนนะครับ ก็คือในกลุ่มของเรือโชคอารีนะครับ อันนี้สมอยังไม่ได้ยังเดี๋ยวบางบางกุ้งน่าจะลืมเพราะว่าต้องถอดสมอไปทำเจาะหัวใส่ยกก่อนนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลเรื่องของงานตกปลาน้ำลึกเป็นหลักอยู่แล้วครับเนื่องจากญาติเขาชอบตกปลาน้ำลึก ผมพาไปยังไม่เจอเขาฐานทีกับลำนี้เดี๋ยว ถ้าว่าจังหวะงานเขาว่างหรืออากาศได้เดี๋ยวผมพาออกออกอินออกแน่นอนนะครับตอนนี้คือถังน้ำมันก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คุยกันเรื่องของว่าจะวิ่งจากภูเก็ต ไปถึงสุรินทร์แต่น้ำมันในถังในท้องคงจะไม่พอกับระยะเวลาที่จะออกไปอาจจะต้องมีถังน้ำมันตั้งบนหัวเรือทีหนึ่ง <laughs> แปลกเพื่อนเลย ก็จะลำนี้ก็จะมีหัวลักษณะหัวสัญญาณสองหัวนะครับผมจะใช้สองยี่ห้อในของลำนี้เนาะทางเจ้าของเขาต้องการประมาณนั้นเนาะอีกหัวหนึ่งเป็นหัว จุดๆๆลำนี้หลักๆแล้วก็จะไปกันเองแล้วก็จะให้ผมเรื่องของทำข้อมูลนะครับผมก็ได้โอกาสได้ความเอื้ออนุเคราะห์จากทางเจ้าของเรือเนาะบังซิเกตนะครับ เรื่องการเข้าหมายการนำเสนอการไหลเรือต่างผมก็จะมีข้อมูลนำ ข้อมูลนำมาเสนอมาแล้วในบางส่วนนะครับในบางส่วนก็มีข้อมูลออกมาแล้ว อีกลำก็จะเป็นลำนู้นนะครับลำนู้นลำนี้นะครับลำนี้จะเป็นเรือพักผ่อนของเขานะครับ แต่ลำนี้จะเล่นเรือเป็นเรื่องของการตกปลาให้ข้อมูลของเขตการตกปลาน้ำลึกนะครับหัวสัญญาณก็จะเป็นของเอมาทั้งหมดลำนี้ไม่กล้าเจาะหลายหัวหลายหัว เสียดายเรือเพราะเรือค่อนข้างราคาไม่ธรรมดานะผมเองคงไม่ไหวในเรือราคานี้ไม่นั่งค่าใช้จ่ายของน้ำมันไม่ธรรมดานะครับน้ำมันทีคือลงทีประมาณ สามพัน ลิตรนะครับ สามพัน ลิตร ดีเซลก็คูณเข้าไป นะครับมันก็ไม่ธรรมดาค่าใช้จ่ายเนาะซึ่งเองทางเจ้าของเขาเพียงแค่ ว่างจากงานนะครับว่างจากงานธุรกิจของเขาก็ออกตกปลาผมก็ได้โอกาสในการนำเสนอข้อมูลกับเรือลำนี้ด้วยก็จะเต็มตัวในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แน่นอนแน่นอนนะครับ อ่า หลักๆแล้วก็ไปกันไม่มีกี่คนนะครับเราไปกี่คนเพราะผมเองก็จะไปยืนโม้อยู่บนนู้นคนเดียว นะครับนอกจากว่าตอนผมเข้าเข้าหมายทอดสมอแล้วผมก็ถึงจะลงมาด้านล่างแต่ในในลักษณะของเกมเหยื่อสดตกปลาพวกเก๋าถ่าน หรือปลาสีทองหรือปลาในเขตต่างๆผมก็จะทำหน้าที่เลี้ยงเรือนะครับเลี้ยงเรือพาเรือเข้าหมายก็เป็นหน้าที่ของผมทั้งหมดและผมก็จะถือโอกาสในการนำเสนอให้ข้อมูลไปเลยนะครับ เรื่องของความลึกบอกตรงว่าผมมีข้อมูลไม่ชำนาญมากนะเพราะผมเพิ่งมาบู๊เองประมาณปีกว่าๆนี้เองยังตอบลึกไม่ได้แต่อุปกรณ์ เทคโนโลยีทุกอย่างที่ผมจำหน่ายผมลงไว้ครบลงไว้เต็มระบบ นะครับแต่ลำนี้ทางเจ้าของเขาอนุเคราะห์มานะเขาเป็นผู้จ่ายมาทั้งหมดอยู่แล้วซึ่งอุปกรณ์ผมเป็นผู้เลือกเองนะครับว่าตัวไหนยังไงบ้างเรือของพวกเรดาร์นะครับ autopilot ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ มีเครื่องทำน้ำจืดพร้อมนะครับซึ่งหลักๆแล้วจริงๆแล้วเรือลำนี้เป็นเรือลักษณะของเรือการเรือ trolling นะครับเป็นเรือลากปลาแต่ว่าด้วยความชอบทางเจ้าของ หรือผมชอบในทิศทางคล้ายคลึงกันชอบตกปลาชอบ jig ชอบตกเหยื่อสดนะครับแล้วที่สำคัญชอบตกปลาน้ำลึกนะครับเดี๋ยวด้านหัวเรือนี้จริงๆแล้วพื้นที่หัวเรือนี้จะมีพื้นที่มากที่อันนี้ถ้าก็ได้ออกเดี๋ยวตรงนี้ผมว่าจะมีพื้นที่เดี๋ยวต้องราวเพราะพวกนี้จับพวกรถไฟฟ้าผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยไหวเนาะแต่อาจจะต้องหาวิธีดัดแปลงนิดนึงเพื่อจะให้มันเอ็นโน้มมา เพราะว่ารับน้ำหนักในตะกั่ว ลูกเหล็กไซส์สี่กิโลมันมันอาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่เนาะ นะครับ ในช่วงออกทำข้อมูลลำนี้พื้นที่หลักของผมก็จะอยู่ตรงนี้เป็นหลักเนาะ แล้วก็ให้ข้อเรื่องของการเข้าไหลเข้าหมายเพราะทุกคนที่ชอบไปไปออกไปแถวนี้คือเป็นกลุ่มที่ชอบตกปลาเป็นหลักเนาะตกปลาเป็นหลัก ชอบตกสายยาวทุกประเภทการตกปลาอ่า ชอบทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยได้ความอนุเคราะห์ ในการทำข้อมูลอธิบายเรื่องของน้ำลึกนอกจากลำเรืออามิราอีกลำหนึ่งนะครับลำนี้เป็นเรือรัฟนะครับ เรือนี้เพิ่งจัดมา เมื่อกลางปีนี้เองก็คุยคุยกันก็เลยซื้อเรือสปีดมาลำหนึ่งก็มาลำนี้ลำหนึ่งนะครับ เพื่อจะเรื่องของการออกพักผ่อนแต่ผมมาได้อนุเคราะห์ออกไปแล้วผมได้ทำข้อมูลอธิบาย ในหลากหลายนะครับในหลากหลาย แม้กระทั่งการว่าเทคโนโลยีตัวไหนในการเข้าหมายแผนที่ตัวไหนนะครับแผนที่จากหน้างานแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมจะมีหลากหลายครบทุกแผนที่ในตลาดบ้านเราที่มีขายกัน ผมจะนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นออกมาด้วยเนาะ เดี๋ยวก็จะไปแวะไปดูร้านต่อ อันนี้ก็เรื่องของปัญหาเรื่องของฟ้านสมอ ตัวนี้ฟ้านมันเป็นฟ้านกำลังใช่ไหมครับมันจะมีน้ำหนักโซ่ น้ำหนักสมอ มันออกแบบมาให้มีกำลังเลยความเร็วมันค่อนข้างช้านะ เวลาการคว้านสมอทีนึงมันค่อนข้างช้านิดนึงนี่กำลัง คุยกับบังกุ้งนะผู้ดูแลเรือลำนี้อยู่ว่าจะทดหรือจะแปลงอย่างให้มันมีความเร็วกว่านี้อีกเพราะปกติ จริงๆเราดันทุ่นมันมันเร็วกว่าเนาะแต่ว่าด้วยสายเชือกขนาดใหญ่ผมว่ามันบาดเคมเรือเสียดายของ ก็เลยจะหาดัดแปลงให้คว้านมีความเร็วกว่านี้ อ่าครับก็มีตรงนี้พื้นที่หัวเรือนี้ไม่ได้ตกเลยแต่รอบนี้เต็มพื้นที่แน่นอน นะครับ ก็หวังว่าในการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวช่วยที่ดีในการตัดสินใจเลือกจ่ายอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ทางทะเลไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ซาวเดอร์ เรด้า หรือหัวสัญญาณขนาดใหญ่ก็ตามเนาะผมก็พยายามทำให้ครบให้จบ ในหลาย ๆ ยี่ห้อที่ผมทำนำนำเสนอข้อมูล สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ